สวัสดีค่ะ เฟิร์นจาก Parani Thailand นะคะ วันนี้เฟิร์นก็มาแนะนำวิธีการกดเชื่อม Intercom ระหว่างตัว Bluetooth Parani A10 กับตัว Sena SF4 ค่ะ ซึ่งถ้าลูกค้ามี Bluetooth SF4 นะคะ หรือว่า SF2 ก็จะกดเชื่อมตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันกดเหมือนกันค่ะ ก่อนอื่นเราเปิดเครื่องขึ้นมานะคะ ตัว A10 ปุ่มบวกกับปุ่มลบค้างไว้พร้อมกันค่ะ ส่วนตัว SF4 นะคะ ปุ่มบวกแล้วก็ปุ่มตรงกลางนะคะ เพิ่มเสียงนะคะ A10 นะคะ กดปุ่มด้านบน1ครั้งนะคะ เพื่อออกก่อนนะคะ จากโหมด Phone Pairing วิธีการจับคู่นะคะ ตัว Sena นะคะ เราจะกดเข้าสู่โหมด Universal Intercom Pairing นะคะ ส่วนตัว A10 นะคะ เราจะกดเข้าสู่โหมด Second Mobile Phone Pairing นะคะ เพราะว่าช่องแรกเนี่ย มันจะพูดว่า Phone Pairing ซึ่งเราต้องเชื่อมต่อกับบลูทูธโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ช่อง 2 นะคะ เราจะเชื่อมต่อเข้ากับบลูทูธ Sena นะคะ หลังจากที่เราเปิดเครื่องมาแล้วนะคะ ตัว A10 เนี่ย เราจะกดปุ่มด้านบนค่ะ ค้างไว้นะคะ จนเข้าสู่โหมด Configuration Menu ค่ะ
Intercom pairing. Phone pairing.
ประมาณ 8 วินาทีนะคะ
Configuration menu.
ปล่อยมือแล้วก็กดปุ่มบวกค่ะ1ครั้งไปเรื่อยๆค่ะ
Second mobile phone pairing.
กดครั้งแรกนะคะ จะเป็น Second Mobile Phone Pairing เลยค่ะ แล้วก็รอนะคะ ส่วนตัว Sena นะคะ จะกดปุ่มตรงกลางค้างไว้นะคะ
Intercom pairing.
จนเข้าสู่โหมดเมนูเหมือนเดิมเลยค่ะ
Configuration menu.
กดปุ่มบวกไปเรื่อยๆค่ะ
Phone pairing. Second mobile phone pairing.
จนเข้าสู่โหมด Universal Intercom Pairing นะคะ
GPS pairing. Phone selected pairing. Media selected pairing. Delete all pairings. Remote control pairing. Universal intercom pairing.
แล้วก็กดปุ่มตรงกลาง1ครั้งค่ะ
Configuration exit. Universal intercom pairing.
แล้วก็รอให้บลูทูธมัน connect กันนะคะ จริงๆ หลังจากเข้าสู่โหมด Configuration Menu ปุ๊บให้กดปุ่มลบไปก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะถึงโหมด Universal Intercom Pairing เร็วกว่าค่ะ อันนี้ก็เชื่อมคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ Test Test นี่ค่ะ Test Test นี่ค่ะ ก็การเชื่อมต่างยี่ห้อนะคะ ตัว Parani ก็สามารถเชื่อมกับ Sena ได้ทุกรุ่นนะคะ ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ